จวนผักบุ้งงามงามอยู่หนองนี่บ่ได้มา
ฉันได้กำหนึ่งแล้วจะจะว่าดู
บ่ได้มาทงหน้าโดนแล้ว เบิ่งมื้อนี้สิพาเก็บผักบุ้งไปกินกับตำบักฮงมามามา
หลวงพ่ออยู่วัดนี่จ้า
เขากินก่อนเขาจะเอาไปให้หลวงพ่อจะไปผัดผักบุ้งไฟแดงพี่น้อง
มากินง่ายอยู่ง่ายเด้อค่ะ
กินง่ายพ่อเพียงค่ะ
เนี่ยที่จะไปฝากหลวงพ่อ
โอ้ยให้หลวงพ่อจะได้เอาตีนเด็ด
เอาเอามือเด็กก็ให้คนกินแหมกะสิได้ร้านคือเก่าของตัวอีนี่ก็จะมาจมดูตายไม่เห็นว่าเขาเดียดให้เรานี่
เอาสิล่างยืนบ่ เอาเอาโอ้ยบ่ฮู้เนาะถูนึกว่าปลอดสารพิษแล้วก็ไม่ต้อง
อืม สิพัดแม่มันเบิดเบิดเกี้ยอะไรหลวงพ่อนี่ อืมมันจังได้หลาย พัดเป็นเกี้ยเป็นเกี้ย
ก็เป็นแต่หลวงพ่อเนี่ยแม่นหลวงพ่อโต้งบ่
นี่พัดจังเสียหลวงพ่อนั่นเคยกินบ่นี่ผัดปลาบุ้งไฟอัน
อ๋อมันสิบ่ขัดพันใส่เพิ่นตี
นี่ เอาเนาะแต่มาม่าหลวงพ่อก็ยังโหบกินแต่ระเบิดน้ำก็สิไปอย่างผักบุ้งมันก็สิโหบกินกันตัวอีห้ากันหลายอืม
อืม อืม ก็จะได้บุญหลายเนาะบุญหลายสายยาวเนาะ
ผัดแม่นไปตามทางใส่กันนะเป็นจังไง
อืม
เดี๋ยวล่ะเที่ยงมีเสร็จแล้วแม่
บ่โดดน้ำนั่นติ
อันนี้สิกินกับตะบังฮงเนี่ยค่ะแต่บันนี้สิพันหลวงพ่อนี่เงี้ยวๆนี่
บ่โดดแน่บ่
แซ่บหลาย อืมแม่มันเอาหอดหากมาใส่นี่เป็นสมุนไพรกันตัวคือมีแต่ยาไส้เท่านั้นพันยาไส้ดูหลวงพ่อ
เราได้ตี
อ่ะ
ค่ะเนี่ยเราบอก
ได้หลายอยู่บ่อร่อยมาก
พ่อกับแม่ได้หยังกินจ้า
ผมก็แนวกินอ่ะเพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่ครับ
เออ
แต่แม่ว่าอยากกินผัดผักบุ้ง
อุ้ยผัดผักบุ้งไฟแดง
พ่อก็เลยว่ามีแต่อยู่หน้าเด้อกันมันมันโปงยอดไปไหมอะเนาะก็เลยพาไปเก็บมาว่างั้นนี่ว่างั้นคำนี่
แซ่บบ่จ้า
ผัวเฮ็ดแนวกินให้กินมื้อนี้แซ่บ
มันกะ แต่ว่าพ่อเนี่ยกินมาสามมื้อเลย
จริงๆแล้วพ่อโกแล้วเป็นคนเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้
พ่ออาจซิมเบิ่งบ่เสียแต่ว่าคันเสียพ่อบ่บ่บ่เฮ็ดให้กินเด้แต่ว่าพ่อคันบ่ว่างอีหลี
มามามากินกับแม่
แซ่บๆจ้า ผัดผักบุ้งจ้า